สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะมาสอนตัวกอไก่ไปจนถึงตัวคอระฆัง โดยวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเล่นเกมนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เริ่มจากตัวแรกนะคะ ตัวอะไรเอ่ย กอไก่ กอไก่อยู่ตรงไหนนะ เด็กๆช่วยครูเกียร์หาหน่อยสิคะ เจอแล้วตรงนี้พูดตามครูเกียร์นะคะ กอไก่ มาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวอะไรเอ่ย ขอไข่ อยู่ไหนนะ เจอแล้ว พูดตามนะคะ ขอไข่ ตัวต่อไปนะคะ ขอขวด อยู่ไหนเอ่ย นี่เจอแล้วค่ะ ขอขวด ตัวต่อไปนะคะ คอควาย อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง เจอแล้ว คอควาย ต่อไปตัว คอคน อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วค่ะ คอคน ตัวสุดท้ายตัวอะไรคะ คอระฆัง อยู่ตรงนี้นี่เอง เด็กๆอ่านนะคะ คอระฆัง เสร็จแล้ว คุณครูเกียร์นะคะ จะลองเอามารวมกันก่อนนะ มาดูอีกเกมนึงนะคะ เกียร์จะปิดภาพนะ ครูเกียร์ปิดภาพแล้ว เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูนะคะ หาภาพนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย คอควาย อยู่ตรงไหนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เจอแล้ว คอควาย ต่อไปนะคะ ขอไข่ ตรงนี้นี่เอง ตะกี้ครูเกียร์เปิดเจอแล้ว ขอไข่ ต่อไปค่ะ กอไก่ ตรงนี้นี่เอง นี่ไง กอไก่ ต่อไปค่ะ คอระฆัง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้นี่เองเจอแล้ว คอระฆัง ต่อไป คอคน นี่เจอแล้วค่ะ คอคน ตัวสุดท้าย ขอขวด ขอขวด เสร็จแล้ว ต่อไปคุณครูเกียวก็ยังมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ ใบงานของคุณครูนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตัวคอควายแล้วก็คอคน อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ และกลับมาพบกับครูเกียร์ใหม่ในวันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย